ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมกับกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา กสศ หลักการและแนวคิด เจตนารมณ์และหลักการพื้นฐานของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เป็นการดำเนินงานที่มีแบบแผน ขั้นตอนชัดเจน ในการส่งเสริม พัฒนา ป้องกัน และแก้ไขปัญหา เพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ บนพื้นฐานของความแตกต่างระหว่างบุคคล โดยยึดหลักการมีส่วนร่วมรับผิดชอบ ร่วมคิด ร่วมปฏิบัติ ร่วมพัฒนา ร่วมแก้ปัญหา จากผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ทั้งนี้ทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จึงได้กำหนดเป็นนโยบายสำคัญ โรงเรียนบ้านต้นผึ้งได้จัดให้มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และดำเนินการอย่างจริงจังอย่างต่อเนื่องในทุกๆปี เพื่อให้เกิดความยั่งยืน นักเรียนทุกคนจะต้องได้รับการดูแลช่วยเหลือ พิทักษ์ ปกป้อง คุ้มครองอย่างรอบด้าน ด้วยกระบวนการที่ถูกต้อง เหมาะสมและทันเหตุการณ์ ได้รับการพัฒนาในทุกมิติ เพื่อให้เป็นคนดีมีความสุข และปลอดภัยในสภาพสังคมปัจจุบัน โดยทางโรงเรียนบ้านต้นผึ้ง มีแนวทางในการดำเนินการดังต่อไปนี้ 1. การปรับเปลี่ยนบทบาทและเจตคติของผู้บริหารและครู บุคลากรทางการศึกษา ให้มุ่งไปสู่ความรับผิดชอบ ในการดูแลพัฒนาการของนักเรียนอย่างเป็นองค์รวม 2. การวางระบบที่จะสร้างความมั่นใจว่า นักเรียนทุกคนมีครูอย่างน้อยหนึ่งคน ที่จะดูแลทุกสุขอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่อง โดยเชื่อมประสานการดำเนินงานทุกส่วนทั้งโรงเรียน 3. การสนับสนุนให้ครูได้มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับผู้ปกครอง เพื่อให้การดูแลทางบ้าน โรงเรียน และชุมชนเชื่อมประสานกัน 4. การส่งเสริมให้ผู้ปกครองรวมกลุ่มกันเป็นเครือข่าย เพื่อช่วยกันเฝ้าระวังดูแลกลุ่มเครือข่าย ช่วยเหลือสนับสนุนบุตรหลาน 5. การประสานสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียน ชุมชน และผู้ชำนาญการในสาขาต่างๆ เพื่อให้มีการส่งต่อและรับช่วงการแก้ไข ตลอดจนส่งเสริมการพัฒนาเด็กและเยาวชน ในรูปแบบสหวิทยาการและสหวิชาชีพ ซึ่งแน่นอนว่าทางโรงเรียนบ้านต้นผึ้ง หลังจากได้ทำการตรวจเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกชั้นเรียน 100% ได้พบปะพูดคุยกับผู้ปกครอง รวมไปถึงดูสภาพแวดล้อมทางครอบครัว เด็กนักเรียนส่วนใหญ่ของโรงเรียนบ้านต้นผึ้งนั้น เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ โดยหลักๆจะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ ไทยใหญ่ พม่า ดาราอั้ง คนจีน และชนพื้นเมืองตามลำดับ สภาพครอบครัวโดยทั่วไป แทบจะทุกครอบครัวมีฐานะยากจน การเดินทางมาโรงเรียนค่อนข้างลำบาก ด้วยสภาพถนนที่เป็นทางลูกรัง ซึ่งส่วนใหญ่นักเรียนจะอาศัยอยู่ในสวนส้ม ซึ่งเป็นสวนของนายจ้าง และมีอาชีพรับจ้าง รายได้เฉลี่ยต่อวันเพียง 250-350 บาทเท่านั้น อีกทั้งนักเรียนส่วนใหญ่ไม่มีสัญชาติไทย ในช่วงวันหยุดเด็กๆจะต้องช่วยผู้ปกครองในการรับจ้างเพื่อช่วยเหลือครอบครัวอีกแรงหนึ่ง และยังพบอีกว่านักเรียนหลายคนอาศัยอยู่กับตา ยาย หรือญาติพี่น้อง เพราะพ่อแม่ต้องไปทำงานต่างจังหวัด ทั้งหมดนี้ทำให้เห็นสภาพปัญหาที่แท้จริง และครูประจำชั้นทุกๆคนจะได้นำข้อมูลเพื่อเร่งช่วยเหลือนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยทางโรงเรียนบ้านต้นผึ้งได้มีแนวทางในการช่วยเหลือนักเรียนหลังจากการเยี่ยมบ้านดังนี้ค่ะ 1. ด้านเศรษฐกิจ แนวทางหรือกิจกรรมในการช่วยเหลือ 1. จัดหาทุนการศึกษา 2. จัดหางานพิเศษให้ทำเพื่อการมีรายได้ระหว่างเรียน 3. จัดหาปัจจัยพื้นฐานให้ เช่น อาหารกลางวัน เสื้อผ้า หนังสือยืมเรียน จักรยานยืมเรียนเป็นต้น สุขภาพกายและสุขภาพจิต แนวทางและกิจกรรมที่จะให้ความช่วยเหลือคือ 1. จัดอาหารเสริม 2. จัดกิจกรรมโฮมรูม ฝึกทักษะชีวิต ด้านอารมณ์และสุขภาพจิต 3. แจ้งผู้เกี่ยวข้องร่วมช่วยดูแล กรณีมีโรคประจำตัวเช่น ครูผู้สอนในรายวิชาต่างๆ 4. ส่งต่องานอนามัยโรงเรียน หรือแพทย์ในกรณีที่มีความรุนแรง 3. ด้านการเรียน แนวทางและกิจกรรมที่จะให้ความช่วยเหลือคือ 1. แจ้งผู้เกี่ยวข้อง เช่น ผู้สอนรายวิชา เพื่อจัดการเรียนการสอนซ่อมเสริม 2. จัดกิจกรรมโฮมรูมเกี่ยวกับการส่งเสริมประสิทธิภาพในการเรียนรู้ การวางแผนการเรียนที่เหมาะสมกับลีลาการเรียนรู้หรือ Learning Style ของตนเอง 4. ด้านสัมพันธภาพในครอบครัว แนวทางและกิจกรรมที่จะให้ความช่วยเหลือคือ 1. จัดกิจกรรมทักษะชีวิตในการป้องกันตัวเองจากการถูกล่วงละเมิด 2. ให้คำปรึกษา แนะนำวิธีปฏิบัติตนที่สมควรเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต การปรับเปลี่ยนเจตคติ และพฤติกรรมที่ปฏิบัติต่อนักเรียน 5. ด้านความสามารถพิเศษ แนวทางและกิจกรรมที่จะให้ความช่วยเหลือคือ 1. จัดกิจกรรมส่งเสริมความสามารถพิเศษเฉพาะด้าน 2. จัดเวทีให้โอกาสนักเรียนแสดงความสามารถ ส่งเข้าประกวดการแข่งขันในระดับต่างๆ 6. ด้านความปลอดภัย ความรุนแรงในครอบครัว สารเสพติด การติดเกม อินเทอร์เน็ต แนวทางและกิจกรรมที่จะให้ความช่วยเหลือคือ 1. ประสานงานเครือข่ายผู้ปกครอง เฝ้าระวังพฤติกรรมเสี่ยง 2. แจ้งคณะกรรมการการคุ้มครองเด็ก ให้ร่วมพิจารณาช่วยเหลือ เพื่อการพัฒนาผู้เรียนในทุกๆด้าน ทางโรงเรียนบ้านต้นผึ้ง จึงมีการวางแผนการช่วยเหลืออย่างเป็นระบบ มีการดำเนินการบันทึกข้อมูลในระบบคัดกรองนักเรียนยากจน โดยข้อมูลที่เป็นจริง ช่วยเหลือนักเรียนเป็นรายบุคคลอย่างจริงจัง เพื่อให้ผู้เรียนได้รับประโยชน์สูงสุด ในการเพิ่มโอกาสความเสมอภาคทางการศึกษา เพื่อสามารถพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนอย่างยั่งยืน